งามสวยงามข่อยละสิบ่สวยงามแล้วล่ะ เฮียออก
นี่มีกอง มีเด็กกระดาษ
น้ำลูกลาน้ำน้ำกินบ่ลูก กินน้ำบ่ลากินน้ำบ่ลูก กินน้ำบ่ลูกลาน้ำลูกแม่น้ำแม่กินน้ำบ่ลูก เอ๊ะน้ำบ่ลา ไปไปเป้าไปห้อนนี่เอานี่ ฮ้อนฮ้อนกินบ่น้ำกินน้ำบ่ลา กินน้ำบ่โอ้ย กินบ่น้ำ มากินให้กัน ก็กินว่าน้ำน่ะ บ่บ่บ่
เอาใส่ละไห ไห ไหพี่
น้ำบ่
เอานี่หลอดหลอด
โอ้ยหลอดยังไง แม่อีกี้เจ้าหลอดไปใส่ เอาหลอดมาเดี๋ยวก็ไปเอากระติกน้ำมา เออนั่นไปไป
มีแต่คนสวยๆ
ได้แค่สองลังอีกแค่อยู่
ว่าก็เอิ้นได้ยินไป
ฮ่าฮ่าไปถ่ายผู้สาวหน้ามันเงียบๆเลยนะลุงนะ ผู้สาวหน้ามันเงียบๆเลยแดดร้อนเหงื่อแตกซ่าๆเลยฮะ
แว่นตา